เป็นพออ๋อมีเงินเดือนหลายบอคาว่าหลายกับว่าหลายหาหกหมื่นกับว่าได้อยู่แต่ว่ามันก็มีหนีคันบอมีกากู้มียังให้กู้กู้เมดเป็นหนีแปดล้านเวลาเขามาช่วงหนีนั่นแหละครับแห้งทุกนักมันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นอย่างขึ้นดินล้นอยากสิพรดหนีให้ได้อยากสมีอสิสรภาพให้ได้คันเท่าบอเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเท่าก็คือเก่าฉะนั้นเท่าก็ต้องหาอาชีพที่2ออาชีพที่3เข้ามาให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาขน่นั้น คือต่อพงศุประเสริฐอายุ55าสปัจจุบันเป็นผู้บริการู้วิชญ์ศาสุการษาคนแก่ของเราครับผมในคนสกลนครนะครับก็พ่อแม่ก็ค้าขายขายของมันก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับผมเนี่ยหาเงินเลี้ยงมาตั้นแต่น้อยพอแม่เ้าก็อยากให้เป็นข้าราชการเพราะว่าจะได้เงินเดือนกินประจํ้เารเบิกค่ารักษาเบิกยังได้นะครับเป็นพ่อออมีเงินเดือนหลายบอเ้าว่าหลายก็ว่าหลายหาหกหมื่นกับว่าได้ยู แต่ว่ามันก็มีหนีคันบอมีกับกู้ียังให้กู้กู้เมดเป็นหนีแปดล้านหนีสหกรคู่หนีธนาคารออมสินหนีบัตรเครดิตหนีอื่นๆอีกครับหลายแนวมันไม่มีฮอรดเมสกินนะครับเขาส่วนไปใช้กงิบอยอยากไปคันเข้าไปแล้วมัต้องได้ควักเงนนินเดเข้าบอมีแล้วฮัลซีไปให้ยังข้าก็ต้องลบหนาเขารลบหนาที่น้องลบหนาสังคมถามว่าเงินบมมีความสำคัญบางคนก็บา่าแมน แต่ว่าความสาคัญบอมมีเงินเมื่อไรเนี่ยต้องใช้เงินตลอดมันก็เลยอยากให้เห็นว่าคันเท่าบอมีเงินเนี่ยความทุกข์มันซีนีรลดมันบอมมีมันทุกข์ครับมันทุกข์ในใจเขาเอาเงินใส่มาให้ลูกให้เมียเขากินเอาเงินอยู่ใสมาพอนรถพอนบ้านพอนยังเนี่ยโอ้มันยากไปหมดครับมันทุกข์ในใจลูกเต้าเนี่ยอยากไปเลียนบอมมีเงินเนี่ยก็ต้องไปหายืมยืมพี่น้องถามว่าอายบอกว่าอายเติบครับอายแต่ว่ามันก็ต้องไปยืมมันก็เลยเห็นว่าเออคันเท่าอยากมีอยากได้เนี่ยมันชีวิตที่ไหน เวลาเขามาท่วงนี่นั่นแหละครับแห้งทุกหนักมันจึงเป็นที่มาว่าผมเป็นอย่างขึ้นดินล้นอยากสิปรดหนีให้ได้อยากสิมีอิสรภาพให้ได้ข้าสั้นห้ากกบสีเป็นคือเก่าตลอดขันห้าวบ่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตห้าก็คือเกา่าขันห้าวเฮ็ดเดิมเดือคือเกา่าเฮ็ดมาตั้งแต่ยี่สิบปีสามสิบปีอยากสิได้เงินล้านอยากจะได้เงืนแสนแต่ละเดือนเฮ็ดคือเก่าอยู่มันบ่มีครับมันต้องเปลี่ยนวิธีใหม่เอาต้องล่องของใหมๆ่ๆล่องเฮ็ดเนีย้ยใหม่ๆ สิ่งที่พ่อค้าฮ็ดมันอาจจะให้ผลตอบแทนเท่ายกว่าหันกระด้ษฉะนั้นเขาก็ต้องหาอาชีพที่สองอาชีพที่สามเข้ามาให้มีรายได้เพิ่มเสริมเข้ามาขนนั้นแหละอินดีมีสินค้าซุปแนวนะครับของอินดีมีอาหารเสริมสกินแคร์นะครับแล้วมีสินค้าพวกบริโภคมีรวมกันหมดเลยเขาเรียกว่ารวบรวมผู้บริโภคร่วมคนจินคนใต้รวมกันซ้ำนี่แหละมันก็เห็นว่ามีามรายได้กับขึ้นมาก ผมเฮ็ดอีดีมได้2ปีนะครับรายได้ต่อเดือนเนี่ยมันจะฟิกไม่ได้ว่าสีได้เท่าไหร่แต่ว่ามันสบอกได้คือเข้าเฮ็ดงานเท่าใดมัใสิได้เท่านั้นที่เฮ็ดมาผมเคยรับได้เดือนละเกือบพกแสนื่อยากสีบอกว่าเฮ็ดอนดีมเนี่ยมันเฮ็ดได้ทุกคนมันเป็นแพลตฟอร์มให้อยู่แล้วมันเป็นระบบให้อยู่แล้วบริษัทเขาก็เฮ็ดมักห้ครบทุกอย่างแล้วเข้าแค่เพียงเอาตัวเข้าเข้าไปเรียนรู้เพราะสมัยนี้มันเป็นยุคออนไลน์มันก็เลยทําเห็นว่าผู้ก็เฮ็ดได้ บแมนล่ะครับอันนั้นเป็นข้ออ้างเขาซื้อที่จริงแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมองเห็นโอกาสมันจะเห็นได้เหมืทุกคนการศึกษาบริเกียวอายุบริเกียวมันเกี่ยวอยู่ที่ว่าใจเห่าอยากได้เงินอยู่นีบออยากเท็ดยู่นีบอช่วมือนี้เนาะครับพวกเข้าใช้มือถืออยู่แล้วเนี่ยมันเป็นระบบหายอยู่แล้วเข้าเพ่งแต่เอานิ้วจิ้มนิ้วจิ้มนิ้วจิ้มมันก็จะเห็นว่าโทรศัพท์เข้าเนี่ยเท็ดเงินได้เพราะบริษัทเขาเฮ็ดแพลตฟอร์มเฮ็ดระบบให้แล้วมันจะเลยว่ามันง่ายมันง่ายต่อทุกคนบ่มีความรูก็เดไ้ พอสม,มือเนี่เขาก็ซื้อออนไลน์กันอยู่แล้วผมก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องง่ายมันบริยากษ์เศรษิดตอนแรกผมกับม้าเห็นอยู่นี่ว่ามั่งเป็นอาชีพเสริมเอ๊ะสักเดือนละสองสามมื่นก็เอาแล้วะแ,แต่ม,มาบ่เมียนพอเฮ็นเข้ามาแล้วมันได้หลายกว่าฮอคิดว,ว่าเฮ้ยเราจะได้สองสามมื่นไม่ได้เดือนละแสนสองแสนสามแสนเกือบพกแสนกันมี่มันก็เลยเห็นว่าโอ้ ธุรกิจอินดีมเข้ามันบอลแมนวันศุไม่ให้เป็นอาชีพเสริมเด้ต่อไปสัเป็นอาชีพหลักก็อยากบอกพี่น้องว่าอินดีมเนี่ยมันบอลแมนเป็นอาชีพสเสริสมมันเป็นอาชีพที่2เป็นอาชีพที่3แล้วถ้าเฟิร์มเป็นเป็นอาชีพหลักข้างซ้ำอยากสิดปากไปว่าครับว่าพี่น้องเข้านะครับสารพัดปัญหาสารพัดหนีอินดีมแก้ให้ได้หมดทุกทุกคนเฮ็ดได้ทุกอาชีพเฮ็ดได้เพราะอยู่นี่มีแพลตฟอร์มมีระบบออนไลน์มีระบบออฟไลน์นะครับซึ่งผู้บริหารเขาซัพพอร์ตเข้าทุกอันแล้ว น,นี่สินค้าที่ชุดยอดพีเมียมยุทุกอันอยู่ครับคันเข้ามาเฮ็ดยูนี่แล้วนะครับมันจะทําให้ชีวิตเข้าดีขึ้นคันเห็นโอกาสดีแล้วคันบอกว้าว้โอกาสนักรุดร้อยไปนะครับอยากให้พี่น้องได้เบิง่งว่าคันโอกาสมาหาเข้าแล้วก็อยากให้ว้าไว้แล้วก็สุดท้ายย่ทีใจใยเข้ากล้าพ่อคันอยากเป็นชีวิตกับลงมมือทําลงมมือเฮ็ดตอนนี้เดียวนี่รับรองว่าทันสําเร็จไปน้ำกัน